สวัสดีพี่น้องเรือใบสีฟ้าทุกๆท่าน ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับข่าวสารของทีมรัก แมนเชสเตอร์ซิตี้ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ แต่เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคืนที่ผ่านมานะคะ เควินเดอบรอยน์ มิดฟิลด์ตัวเก่งของเราก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์ ผลบอลออกมาว่าเบลเยียมเสมอเช็ค หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนนักเตะของเราที่ลงสนามไปเมื่อคืนนะคะ ก็มีรูเบนดิอาส เจากันเซโล และเบร์นาโดซิลวานะคะ ได้ลงให้กับทีมชาติโปรตุเกส โดยเบร์นาโดนั้นก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์เช่นกันค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ เอ่อ เป็นข่าวของนักเตะในดวงใจหลายๆคนค่ะ อย่างเซอร์จิโอ อาเกโร ซึ่งตามข่าวก็บอกว่ากุนจะตัดสินอนาคตของตนเองภายในสัปดาห์หน้า จากการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโน ซึ่งเป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในระดับ tier หนึ่ง ได้เปิดเผยว่ากุนอาเกโรนะคะ จะตัดสินใจอนาคตของเขาว่าจะอยู่กับแมนซิตี้ต่อหรือไม่ภายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ แฟนเรือใบสีฟ้างานนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ก็ขอให้กุนนะคะ ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อก็แล้วกัน ซึ่งก่อนหน้านี้กุนเองก็บอกว่ายังไม่อยากย้ายไปเล่นในลีกอื่น ส่วนท่าทีของทางสโมสรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ กับอนาคตของกุนอาเกโรและเฟร์นันดินโญที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้กันทั้งคู่ โดยทางสโมสรนะคะ ก็วางแผนหารือเรื่องอนาคตกับนักเตะทั้งสองคนนี้ ที่สร้างคุณงามความดีให้กับสโมสรอย่างมากมาย ในรายของอาเกโรนั้นนะคะ ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปรยแล้วว่าในสัญญาฉบับใหม่จะต้องมีการหักลดค่าจ้างตามวัยที่ตอนนี้กุนก็อายุ สามสิบสอง แล้วนะคะ ส่วนทางด้านเฟร์นันดินโญจะตัดสินใจเล่นฟุตบอลต่อไปหรือว่าจะเลือกแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะเมื่อถึงเวลานั้นกองกลางชาวบราซิลจะอายุครบ สามสิบหก ปีพอดีค่ะ ทั้งนี้หากนักเตะเลือกที่จะอำลาสนามอย่างเป็นทางการแล้ว เป๊ป กัวดิโอล่านะคะ ก็พร้อมที่จะดึงมาทำงานในทีมสตาฟโค้ชแบบเต็มใจ แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทั้งสองคนด้วยนะคะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าค่ะ เมื่อบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังเริ่มต้นเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเควินเดอบรอยน์กองกลางทีมชาติเบลเยียม ให้อยู่กันยาวๆไปอีก ห้า ปี แม้สัญญาปัจจุบันยังมีอายุถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตามค่ะ เดอบรอยน์ต่อสัญญาฉบับล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ยึดสัญญาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ออกไปจนถึงปี สองพั พันยี่สิบสาม และตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณามอบสัญญาใหม่ตอบแทนผลงานที่ดีของกองกลางทีมชาติเบลเยียมอีกครั้ง เพื่อทำหน้าที่กัปตันทีมเรือใบสีฟ้าคนต่อไป สื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมอบสัญญาระยะยาวอีก ห้า ปี ให้กับเควินเดอบรอยน์เปลี่ยนวันหมดอายุจากปี สองพันยี่สิบสาม ให้กลายเป็น สองพันยี่สิบหก และถึงตอนนั้นมิดฟิลด์เบลเยียมก็จะอยู่กับทีมเป็นปีที่ สิบเอ็ด หรือจนกว่าอายุ สามสิบสี่ ปี สำหรับผลงานของเดอะบอยในฤดูกาลนี้ ลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ ยิงไป สิบเจ็ด ประตู และมีส่วนสำคัญในการพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ลุ้น สี่ แชมป์ พรีเมียร์ลีกที่กำลังนำจ่าฝูง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย เอฟ เอ คัพที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และคาราบาวคัพที่กำลังรอเล่นรอบชิงชนะเลิศ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวของโรเมลู ลูกากูค่ะ เรือใบสีฟ้ายังมีข่าวว่าสนใจดึงตัวลูกากูมาร่วมทีมด้วย แต่ในตอนนี้นะคะ มีบาร์เซโลนาก็มาร่วมวงแย่งลูกากูเช่นเดียวกันค่ะ ตามรายงานของสื่อกันโชแมคคาโต สื่อดังแดนมักกะโรนี ลูกากูนะคะยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน โดยฤดูกาลนี้กดไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตู จากการลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบสี่ นัด โดยเมื่อเร็วๆนี้นะคะ มีรายงานว่า แมนซิตี้นะคะ พร้อมทุ่มเงินก้อนโตล่าตัวอดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดกันโชแมคคาโตระบุว่าเรือใบสีฟ้าไม่ใช่แค่ทีมเดียวที่อยากได้ตัวลูกากูค่ะ เนื่องจากบาร์เซโลนามีความสนใจที่จะดึงดาวยิงทีมชาติชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มายกระดับแนวรุกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ปัจจุบันสโมสรจะมีหนี้จำนวนมหาศาลก็ตาม เรือใบสีฟ้าต้องคิดหนักหลังเออร์ลิงฮาแลนด์นะคะ ถูกเสือเหลืองปักป้ายขายในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ทำให้แมนซิตี้ต้องเล็งตัวเลือกสำรองอย่างลูกากูเอาไว้เป็นทางเลือก ส่วนทางด้านกุนอาเกโรก็มีข่าวไม่สู้ดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมย้ายออกซัมเมอร์นี้ เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับข่าวนี้ ส่วนข่าวนี้นะคะทางด้านจอห์นสโตนค่ะ ที่กำลังมีลุ้นพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ทุกรายการในฤดูกาลนี้เปิดเผยว่าในทุกๆเกมที่ตนได้ลงเล่นมันมีเกียรติและคือความท้าทายเสมอ ซึ่งตัวเขาเองกำลังทำผลงานในเกมรับให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ โดยเฉพาะเมื่อได้จับคู่กับรูเบน ดิอาสแม้จะเจอกับช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน นับตั้งแต่ย้ายจากเอเวอร์ตันมายังเอทิฮัดสเตเดียมในปี สอง พันสิบหก แต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเองจะเล่นด้วยความมั่นใจ โดยเขาได้กล่าวว่า ผมเชื่อว่าในฐานะสโมสรแมนซิตี้และการจัดระบบการเล่น พวกเราจะต้องพัฒนากันต่อไป และมุ่งมั่นในการสร้างผลงานให้ดีกว่าเดิม มันเป็นแรงจูงใจที่มากกว่าเดิม และมันจะพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของผม ผมต้องการลงสนามในทุกๆเกม และทำทุกอย่างกับสิ่งที่ผมต้องการทำในฐานะนักเตะ คุณไม่สามารถผ่อนลงมาได้เลย แม้มันจะดูง่าย แต่ทุกอย่างมันล้วนเป็นความท้าทายทั้งหมด น้องหินก็ทำให้แอดมินปลื้มเลยค่ะ จากนักเตะที่เหมือนจะหมดไฟ แต่ตอนนี้ไฟลุกโชติช่วงเลยค่ะ ศรัทธาเลยคนแบบนี้สู้ต่อไปนะคะ ขอให้น้องหินฟอร์มดีในทุกๆนัดค่ะ เราไปฟังข่าวของเจ้าหนูโฟเดนกันบ้างนะคะ โดยฟิลโฟเดนบอกกับนักข่าวถึงการต่อสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงในทีมว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องลงเตะหลายรายการ และตนยอมรับได้ถึงการ rotation และเตรียมพร้อมเต็มร้อยเสมอเมื่อโอกาสลงสนามมาถึง มันเป็นความท้าทายที่ซิตี้เราต้องเล่นทุกๆ สองสาม วัน เพราะเรายังอยู่ในเส้นทางของการแข่งขันทุกรายการ และผู้จัดการทีมก็จำเป็นต้องหมุนเวียนนักเตะสลับกันลงตลอด แต่ผมก็พร้อมอย่างเต็มที่เสมอ เมื่อโอกาสมาถึง และมีพลังเหลือเฟือเลย เราตั้งเป้าคว้าแชมป์ลีก และทุกแชมป์ที่เราลงแข่งขันในปีนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าหนูโฟเดน สุดยอดเลยไหมล่ะคะสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะคะ ใจใจมันได้จริงๆค่ะ เด็กคนนี้ สำหรับข่าวสุดท้ายที่แอดมินจะมานำเสนอใน อี พี นี้นะคะ เป็นข่าวที่ว่ารูดิเกอร์ชูกุนโดกัน ยกระดับฝีเท้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อันโตนิโอรูดิเกอร์ กองหลังทีมชาติเยอรมนีของเชลซี ได้ออกมากล่าวชื่นชม อิลกายคุนโดกันนะคะ มิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมชาติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าได้พัฒนาการเล่นและยกระดับฝีเท้าขึ้นไปอีกขั้น จนกลายเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบแล้วในขณะนี้กุนโดกันกำลังท็อปฟอร์ม พร้อมสร้างผลงานกดสกอร์เป็นกอบเป็นกำให้กับแมนซิตี้จนขึ้นนำดาวซัลโวของทีมในขณะนี้ มีส่วนสำคัญช่วยให้ซิตี้จ่อการันตีตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด รวมทั้งทัพเรือใบสีฟ้ายังมีโอกาสกวาดสี่แชมป์ในซีซั่นนี้ด้วย รูดิเกอร์ได้กล่าวว่า อิลคาย กุนโดกัน ผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีเลยเขาเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบแล้ว และตอนนี้เขายกระดับฝีเท้าขึ้นไปอีกขั้น เพิ่มความเฉียบขาดกับการทำประตูในเกมของเขากับแมนซิตี้ เขา perfect แล้วตอนนี้ แล้วเพื่อนๆเรือใบเห็นด้วยไหมกับโรดิเกอร์ ว่ากุนโดกันยกระดับฝีเท้าขึ้นมาโดยเฉพาะในการจบสกอร์ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารของทีมรักเรือใบสีฟ้าได้ทางช่องทาง YouTube แห่งนี้ และกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของแอดมินด้วยนะคะ ส่วนแมนซิตี้นะคะ จะกลับมาเตะอีกครั้งในวันที่ สาม เมษายนนะคะ ก็รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ